ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมิถุนายนปี 2564 ของชาวราศีมังกรได้แก่
Six of Swords, the Hierophant, Justice, Ace of Wands, Nine of Wands, Ace of Pentacles, the Moon, Two of Wands, King of Pentacles, the Stars, and Six of Wands.
ชาวราศีมังกรคะไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่า กรณีชาวราศีมังกรบางคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก เหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันในวันนั้น เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต อาจทำให้ทั้งสองคนบาดหมางใจกันแทบมองหน้ากันไม่ติด ก็เลยห่างๆกันไป หรือราศีมังกรบางคนเจอสถานการณ์รุนแรงจนถึงขั้น ตัดสินใจร้างลาเลิกลากันไปแล้ว แต่ในวันนี้หวนคิดถึงความสัมพันธ์ พร้อมสำนึกผิดด้วย แม้ว่าจะสำนึกผิดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าคนรักจะให้อภัยไหม หวนคิดถึงคดีความที่ก่อขึ้นในวันนั้น ก็รู้ว่ามันเป็นคดีความอุกฉกรรจ์ เขาคงไม่ให้อภัยคุณง่ายๆ จึงทำให้คุณก็เดาชะตากรรมของตัวเองได้ว่า คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนรักจะยกโทษให้ ก็ปล่อยเป็นไปตามยถากรรมแล้วกัน เมื่อไพ่สังฆราชามาเยือนแบบนี้ อาจารย์จึงตีความหมายว่า ไม่ว่าจะทำผิดอะไรก็ตาม หากสำนึกผิดแล้วและยอมคุกเข่าขอโทษ หวังว่าอีกคนหนึ่งจะเห็นใจและให้อภัย ถ้ากรณีชาวราศีมังกรกับคนรักห่างกันแล้ว แล้วเขาจะรู้ไหมว่าคุณสำนึกผิดแล้ว ทำอย่างไรถึงจะให้เขารู้ว่าในตอนนี้คุณสำนึกผิดแล้ว หากคุณสองคนไม่มีเพื่อนฝูง ไม่มีตัวกลางมาเชื่อมสานสัมพันธ์ ก็ต้องตัวคุณเองนี่แหละต้องมีความกล้าหาญไปเผชิญหน้ากับคนรักด้วยตัวเอง ไพ่ใบต่อไปบอกว่า โอ้ ชาวราศีมังกรก็กล้ากลัวๆนะคะ คุณก็หวั่นใจว่าเขาอาจไม่ยกโทษให้คุณแล้ว ถ้าคุณจะเข้าไปหาเขา ณ เวลานี้มันเหมาะสมไหม และคุณก็รู้ดีว่าคุณจะต้องพร้อมที่จะเคลียร์กับเขา ปมประเด็นสาเหตุที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในวันนั้น และในการที่จะเคลียร์กับเขา นั่นหมายถึงว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ คดีความก็คงหนีไม่พ้นในเรื่อง พื้นฐานอุปนิสัยใจคอ ความเป็นตัวตนธาตุแท้ ซึ่งคุณอาจเคยแสดงพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืด ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ ดังนั้นในวันนี้ถ้าคุณคิดว่าจะไปเผชิญหน้ากับคนรัก คุณจะต้องเตรียมตัว ถามใจตัวเองว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เงื่อนไขเดียวที่เป็นกฎเหล็ก คือการที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ให้ได้ เขาจะยอมลดลาวาศอกให้ บางครั้งเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่อาจารย์อ่านตีความหมายไพ่ สามารถตีความหมายได้2กรณี กรณีแรกคือชาวราศีมังกรกระทำต่อคนรัก และกรณีที่2เป็นเหตุการณ์ตรงกันข้าม คือคนรักกระทำกับชาวราศีมังกรค่ะ เคยมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปว่า เรื่องราวที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี้ ผมเป็นชาวราศีมังกร แต่สถานการณ์ตรงกันข้าม คนรักนั่นแหละเป็นฝ่ายกระทำผม ดังนั้นคุณผู้ชมฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ก็เทียบเคียงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มาฟังเรื่องราวต่อไปนะคะ หากว่าคิดว่าจะเริ่มต้นรักกันใหม่ จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็คงต้องคิดหนักเลยค่ะ เมื่อคุณห่างกันแล้ว หรือราศีมังกรบางคนที่ร้างลาเลิกลากันก่อนหน้านี้ เมื่อคุณแยกกันอยู่แล้ว ต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองไม่เกี่ยวข้องกัน ถ้าทั้งคู่สารวนกับอาชีพการทำงาน ก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะคะ แต่เกรงว่าเมื่อคุณแยกจากกันแล้ว เขาอาจมีคนใหม่แล้วมั้ง คงต้องหาข่าว จะได้มั่นใจว่าถ้าคุณจะไปหาเขา คุณจะไม่หน้าแตก ดังนั้นในช่วงนี้ชาวราศีมังกร คงกำลังหาข่าวอยู่นะคะ ว่าคนรักเขามีชีวิตอยู่อย่างไรบ้าง เขามีคนอื่นแล้วหรือยัง ต่อไปไพ่โรแมนติกทารอตจะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าชาวราศีมังกรไม่มีเพื่อนฝูง ไม่มีคนกลางมาเป็นตัวเชื่อมให้ การที่คุณจะหาข่าวคราวก็เป็นเรื่องยากค่ะ ทำไมอาจารย์พูดแบบนั้น ก็คุณได้ไพ่เดอะมูน ไพ่เดอะมูนมีความหมายว่ามันอึมครึม มันไม่ชัดเจน คาดเดาเหตุการณ์ได้ยาก อีกทั้งถ้าหวนคิดถึงเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นปมประเด็นปัญหาที่ซับซ้อน ก็ทำให้คุณหวั่นวิตกว่า คนรักอาจผูกใจเจ็บฝังใจจำ เป็นรอยแค้นที่เขาอาจไม่อภัยให้กับคุณก็ได้ ความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าเราทั้งสองคนยังมีเยื่อใยต่อกันนั้น อาจจะเป็นความคิดของคุณฝ่ายเดียวก็ได้ ป่านนี้เขาอาจจะลบคุณออกไปจากความทรงจำของเขาแล้วก็ได้ นี่คือปมประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดค่ะ อาจารย์จะเรียบเรียงปมประเด็นปัญหาให้ชาวราศีมังกรฟังนะคะ ปมประเด็นปัญหาแรกก็คือ เพราะความเป็นตัวตนของคุณแต่เก่าก่อน คนรักไม่ยอมรับ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เรื่องที่สอง คุณหวั่นวิตกว่าในตอนนี้ คนรักเขาอาจมีคนใหม่ไปแล้ว แล้วคุณโผล่ไปหาเขา คุณก็จะหน้าแตกค่ะ เรื่องที่3สูงสุดเลยของปมประเด็นปัญหาก็คือ จากคดีความที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนั้น อาจเป็นรอยแค้นฝังใจคนรัก แล้วก็ทำให้เขาลบคุณออกไปจากความทรงจำ จบสิ้นสุดความสัมพันธ์กันซะ คุณจึงมานั่งใคร่ครวญคิดพิจารณา คิดหนักเลยค่ะ ว่าการที่คุณหวนคิดถึงความสัมพันธ์ มันเป็นความฝันของคุณฝ่ายเดียวใช่ไหม แล้วคุณจะขจัดความฝันนี้ออกไปจากใจได้ยังไง เรื่องราวเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้กับคู่รักหลายๆคู่ ในระหว่างที่คบหากันใช้ชีวิตประมาท โดยไม่มีสติและควบคุมอารมณ์ไม่ได้ พลั้งเผลอทำผิดต่อกันอย่างรุนแรง ทำผิดไปแล้วในวันนี้สำนึกผิด จึงทำให้ต้องมาคาดเดาว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยกโทษให้ไหม การสำนึกผิดครั้งนี้มันจะสายเกินไปไหม อย่างไรก็ตามก็มีไพ่เดอะสตาร์ปรากฏขึ้นในเดือนมิถุนายน ซึ่งไพ่เดอะสตาร์หมายถึงว่า แรงปรารถนาความต้องการ อยากจะคบหากันต่อไป แต่ต้องมาใคร่ครวญคิดพิจารณาอีกครั้งว่า คุณรักเขามากแค่ไหน ถ้าคุณไตร่ตรองตึกตองอย่างถ่องแท้แล้ว และตกผลึกในใจได้ว่า เขานี่แหละคือรักแท้ของคุณ ถ้าคุณคิดดังนี้ ไพ่ใบสุดท้ายจะมาตอบโจทย์ชาวราศีมังกรค่ะ ไพ่ใบนี้คือการสื่อสาร ความหมายของไพ่สื่อสาร มีนัยยะแฝงว่า คุณต้องใช้ความจริงจากหัวใจของคุณเท่านั้น ในการที่คุณจะพูดกับเขา หัวใจคุณคิดอย่างไร คุณต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ปากกับใจต้องตรงกัน ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ชาวราศีมังกร คุณเคยเจอไหม บางคนรักแทบตาย แต่มีอีโก้ มีทิฐิสูงปี๊ด มักจะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับใจ ทิ้งศักดิ์ศรี ทิ้งอีโก้ไม่ได้ ใจอยากจะคืนดี แต่กลัวเสียหน้า กลัวเสียศักดิ์ศรี มีทิฐิ มีอีโก้สูงปี๊ด ไม่ยอมพูดตรงๆ จะไปคืนดี แต่ปรากฏว่าไปพูดจาทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิด ก็เลยทำให้สถานการณ์รุนแรงบานปลายใหญ่โตไปเลยค่ะ ดังนั้นเมื่อชาวราศีมังกร เข้าใจไพ่ใบสุดท้ายที่อาจารย์อ่านตีความหมายเชิงลึกให้ฟัง ไม่ต้องมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องมีฟอร์มแล้ว ก็พูดตรงๆกันเลยค่ะ ไม่ต้องอ้อมค้อม เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ชาวราศีมังกร เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมังกร You deserve love you are lovable ราศีมังกรดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้ก่อนนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งเธอกำลังยิงธนู ท่าทางของเธอเอาจริงเอาจังมาก เล็งธนูด้วยความเชื่อมั่นเธอต้องการที่จะยิงธนูตรงเป้า เมื่อคุณเห็นภาพบนหน้าไพ่นี้แล้ว เทพคิวปิดแนะนำว่าคุณสามารถที่จะรักกันต่อไปได้ ถ้าหากว่าเป็นฝ่ายผิด คุณต้องมีความกล้าหาญที่จะขอโทษ ขอโทษคนรักไม่ได้ไปขอโทษศัตรูสักหน่อย เอ่ยคำพูดออกมาให้ตรงกับใจตัวเอง ไม่ต้องอ้อมค้อม และถ้าคุณคิดว่าการปรับปรุงตัวเอง หรือเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้มันคือความรับผิดชอบต่อความรักความสัมพันธ์ นั่นก็หมายถึงว่าคุณได้มอบของมีค่าให้กับคนรักแล้ว ถ้าหากคุณมีความกล้าที่จะเข้าไปหาเขาก่อน คุณแสดงให้เขาเห็น ว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตของคุณ แม้ว่าเงินทองเป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญสูงสุดเหนือกว่าเงินทองก็คือ คนสองคนจะต้องอยู่ด้วยกันได้ โดยการที่ไม่เอาพฤติกรรมดักไซด์ด้านมืดทำร้ายกัน เอาละชาวราศีมังกร อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้นะคะ ในการเลือกวิถีทางของความรัก ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของปัจเจกบุคคล คุณสามารถที่จะเลือกวิถีทางรัก ตามทัศนคติตามอุดมการณ์และมุมมองของคุณนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ